สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อเช้าทะโลโททิมเนาะต้องขออภัยครับลุ้นกันต่อบ่ายครับ ก็มีให้มีให้เล่นอยู่แค่นี้นะฮั่งเส็งก็นี่แค่อีนะครับ แล้วเจอกันอีกทีก็ รัสเซียอังกฤษเยอรมันดาวโจนส์นะครับสำหรับรัสเซียเริ่มเปิดทำการแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เจอรัสเซียด้วยนะครับสำหรับฮั่งเส็งเปิดบ่ายเปิดที่ ศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์ ครับ เปิดที่บวกนะครับฮั่งเส็งบวกสอง สาม สองร้อยก็จุดอ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ ไม่น่าลงลบแล้ว อ่า สองร้อย สามร้อยจุดไปได้ ก็คิดที่บวกนะครับ คิดที่บวกไว้ บ่ายนี้เด่นสุด ห้า ครับ เมื่อเช้าปิดที่เลขตัวแทน สิบ แต้ม มีอย่างนี้ครับ เมื่อวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์เขาปิด สิบ แต้ม เขาตามศูนย์แล้วก็ตามเบิ้ล วันนี้ถ้าผมเล็งไว้โอกาสเบิ้ลบ่ายเป็นไปได้นะครับ เล็งเบิ้ลบ่ายเป็นไปได้ เพราะว่าลองลองลองสังเกตดูจากสถิติของเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ ก็เช้าเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว สิบ แต้ม วันนี้ เช้าปิด สิบ แต้ม โอกาสปิด สิบ แต้มเป็นไปได้ครับ หรือไม่ก็เป็นศูนย์เป็นเบิ้ลนะครับ ผมว่า เมื่อเขาเมื่อวันศุกร์เขาปิด สิบ แต้มเขาตามเบิ้ลกับตามศูนย์ก็ให้แคบลงผมว่าบ่ายนี้น่าจะเป็นศูนย์กับสิบแต้มมาเป็นไปได้ไอ้ศูนย์กับเบิ้ลนะขอประทานโทษพูดผิดพูดถูกอย่างนี้แต่ผมชอบห้าครับห้า เดี๋ยวผมก็จับเป็นสิบแต้มกับเบิ้ลให้ดูแล้วกันนะมันจะตรงกับคู่ไหน ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สี่ห้า เก้าศูนย์ นะครับ ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะเนี่ย ศูนย์แต้มเบิ้ล <laughs> ตรงกันนะตรงกันแล้วน่าจะเป็นครับแล้วก็หนึ่งหกติดไปครับหนึ่งหก สองเจ็ดติดไปไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่คู่กันนะครับไม่ใช่คู่กันครับดูเหมือนเยอะครับแต่ไม่เยอะครับมันเบิ้ลแล้วก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเดียวกันหกหางครับหกหางบ่ายนี้หกหางร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยมาศูนย์ อ่า และเมื่อเช้าเขาปิดแปดสาม แปดสามสามแปดอ่ะ แปดสามสามแปดเขาคือเลขตามคือหนึ่งหกกับห้าศูนย์ครับเขาจะวนกันอยู่นี่นะฮะโดย มาบ่อยเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาทุกครั้งนะมาบ่อยครับเมื่อเช้าเขาปิดแปดสามบ่ายนี้อาจจะปิดเป็นเลขตัวแทน ก็คือหนึ่งหกถ้าหนึ่งหกมันจะมาคู่กับหนึ่งหกหกหนึ่งครับสองเจ็ดกับเจ็ดสองจะมาคู่กันนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็คือมาตัวเดียวกัน นะครับผมว่าโอกาส ยังไงก็ลองพิจารณาดูด้วยกันเนาะลองพิจารณาดูด้วยกันแล้วเจอกันทีสามรัฐและดาวโจนส์ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม